แล้วไฟต่อไปชกเมื่อไหร่
ศุกร์นี้ครับ
ศุกร์นี้
มวยมันวันศุกร์ครับ
มวยมันวันศุกร์เจอกับ
ป้อมเพชรศิษย์หนุ่มน้อยครับ
เจอป้อมเพชรศิษย์หนุ่มน้อยเราชนะโยธินมา
ครับผม
ป้อมเพชรแพ้โยธินมา
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยต่อยกันไหมกับป้อมเพชร
ไม่เคยครับ
ต่างศึกต่างสายด้วยนะมั้งเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ดูว่าเขา น่ากลัวอะไรยังไงตรงไหนบ้างครับ
ครับเขาก็ มีหมัดขวาครับ
หมัดขวาแพ้หมัดไหมเรา
ครับผม ไม่
ไม่แพ้
<laughs> มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน แล้วดูว่าวางเกมไว้ยังไงบ้างครับเจอกับคนนี้ชกแบบไหนวิธีไหนที่ชนะเขาดี
<laughs> ก็ตามสไตล์เราครับเอาให้เต็มที่ก็พอครับแพ้ชนะ
1 2 3 ว่ายังไง1
ทีหลังครับ
2ว่าไงเรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
3 4ครับ
ก็เดินตามสไตล์เราครับ
เดินตามสไตล์
ครับผม
ซ้อมมากี่วันแล้วครับ
ซ้อมมา2 เดือนแล้วครับ ก็ไฟที่แล้วเอ้ย ก็ต่อยวันที่9วันเกิดเสี่ยโบ๊ทเขาถอนไปครับ
ก็เลยซ้อมลากยาวมาเลยไม่ได้ชกสักทีเพราะตอนแรกเดิมทีขึ้นรายการไว้
ครับผม กับป้อมเพชรเนี่ยครับ
กับป้อมเพชรนี่แหละวันเกิดเสี่ยโบ๊ทก็คือวันที่9 เดือน
ใช่ ใช่ครับ
10 ถูกไหมคู่กันแล้วไม่แคล้วกันมาเจออีกพิกัดเดิมไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ขยับมา127ครับ
ตอนแรกเท่าไหร่ครับ
ก็ 126ครับ
เอาขึ้นมาอีกปอนด์หนึ่งเพราะว่า
ครับผม ไม่รู้เหมือนกัน
เขาขอหรือเราขอ เขาข
<laughs> ไม่เขามาเขา
อมาให้
ไม่ได้ไม่เหมือนเขาแบบว่าจัด127หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้ขอมา
ไม่มั่นใจใช่ไหม
ครับ
อยู่นี่ปล้ำกับใครบ้างครับซ้อมกับใครบ้างครับ
เยอะเลยครับ <laughs> เพียบเลยครับ
เพียบเลยใช่ไหมเช่นมีใครบ้างปล้ำอีที
ก็ ET คนหนึ่งครับแล้วก็เพชรรุ่งเรืองครับแล้วก็ สิงห์สุริยาครับตัวใหญ่ครับ
ใครแก้ทางมวยให้
ก็มีเทรนเนอร์แก้ทางมวยให้ครับ
พี่เอสเหรอ พี่มนใต้
พี่กาแฟครับพี่ ไอ ราชไอพี่อะไรวะ
ไม่เป็นไร
จำชื่อมวยแกไม่ได้
แกแก้อะไรให้บ้างที่แกบอกครับ
อำนวยเดชพี่อำนวยเดชทีเด็ด99นะครับ
แกแก้อะไรให้ที่แกบอก
แกหลายลูกครับค่อยไปดูครับ ครับ
อุบไปก่อนดีกว่าเนาะ
ครับผม
พิกัด127เนี่ย
ครับ
คุมทั้งหมดกี่โลครับ
ก็4 โล3 โล4 โลนะครับ
ถ้าตอนคืนเนี่ยได้ต่ำสุดพิกัดเท่าไหร่ครับ
ดัง126 125ก็ได้ครับร้อย
125ก็ได้แต่ที่นี่127น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่อะ
ครับ 62ครับ
62สูงเท่าไหร่ครับ
สูง178น่าจะถึงครับ
178
กับ180ครับไม่รู้เหมือนกัน
อายุเท่าไหร่นะ
22ครับ
22จากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ก็วันศุกร์ครับคอยเชียร์ผมด้วยนะครับไลฟ์สดครับหลัง
อ๋อเป็นคู่เอกช่วง
คู่เอกหลัง ครับผม
2คู่ที่8นะครับเจอกับป้อมเพชรศิษย์หนุ่มน้อย
ครับครับ ครับ
คือคู่กันแล้ว
ครับ
ไม่แคล้วกันแน่นอนเอาคู่นี้เดี๋ยวดูครับสนุกแน่นอนศุกร์นี้นะครับเจอกันที่รังสิต
ครับไลฟ์สด
ทางเพจมวยเด็ด789และก็ Muaythai2000 ครับ ขอบคุณนะครับ